นะครับในช่วงของพิธีสำคัญในช่วงเช้าวันนี้ครับ
ใช่ครับ ครับผม
เรือลำนี้คือเรือของสมเด็จครับเจ้าพระคุณสมเด็จพระไปขบวนเรือจำนวนเท่าไหร่นะสี่สิบลำ
ทั้งหมด สี่สิบ ลำครับนะครับ
เวลาครับคือเรื่องการบุญนี่ต้องให้พระช่วยนะฮะ
ครับผม
และ
จัดงานนี้อยู่ด้วยนะครับ
ที่ อาจารย์บอกว่าเป็น organize
อีกฝั่งหนึ่งนะครับเราก็จะเห็นถึงการเตรียมความพร้อมนะครับของพี่น้องกรณียกิจพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวครับซึ่งก็มีอยู่ขบวนเรือเคลื่อนมาอย่างต่อเนื่องนะครับ
ครับ
จากขบวน
ชื่นอกชื่นใจวิถีไทยของเรางดงามแล้วก็ทรงคุณค่าครับ
การทำบุญนั้นเป็นวิถีชีวิตของคนไทย
ครับ ใช่ครับ
ชีวิต
ครับผม
หล่อเลี้ยงร่างกายส่วนบุญกุศลเป็นสิ่งหล่อเลี้ยงจิตใจ
ก็เคลื่อนผ่านหน้าท่าของท่านประธาน
มองไป มองไปด้านหน้าไม่ใช่แต่มีแต่มนุษย์
ครับ
เพื่อมอบแก่หลานเหลนไทยไปชั่วกาลครับ
ลูกเกิดมาโชคดีมีแม่งาม ไปเมืองไหนถูกถามถึงนามแม่ว่าสวยแท้ราชินีแห่งสยาม
รักและความสามัคคีถวายเป็นพระราชสดุดีร่วมกันนะ
กระทรวงวัฒนธรรมนะครับมีแนวคิดในการจัดทำเรือเฉลิมพระเกียรติของกระทรวงวัฒนธรรมจากพระอัจฉริยภาพของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถครับในการฟื้นฟูศิลปวัฒนธรรมในทุกๆแขนงครับผู้ปกปักรักษางานศิลปะแด่พระองค์ครับเพื่อเฉลิมพระเกียรติในการที่ทรงมี
ก่อนที่จะไปลำเรือลำต่อไปนะครับที่เห็นเลยนะครับก็ อย่าง
เจ้าจะมีความสุขพระราชฤทัยเป็นอย่างยิ่งนะครับ
ครับผม
ใช่ครับพี่สุรินทร์ครับจาก
ครับ
และบุญกุศลพระพุทธศาสนาตราบนั้นคนไทยจะมีแต่ความสงบสุขนะครับ
เดินทางท่องเที่ยวในเมืองไทยรวมทั้งภาคภูมิใจกับความเป็นไทยด้วยก็จะเห็นได้ต่อเนื่องนะครับ
ในทางพระพุทธศาสนาถือว่าการได้เห็นพระรัตนคนไทยเราได้รู้แล้วจะย้อนกลับไปถึงอดีตนะครับ
ครับ
อดีต
ถึง หก กันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ครับณ อาคาร
ครับก็ยังมีต่อเนื่องต่อเนื่องนะครับจริงๆแล้วมีตั้งแต่วันที่เจ็ดกรกฎาคมที่ผ่านมา
เจ็ดสอง การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยครับ
เบอร์เดียวทั่วไทยนะครับ
ใช่ครับถูกครับผม
ครับ
เหมือนกับเมื่อวันสมรสเลย เมื่อวัน
ในระหว่างที่ท่านครับ
ที่เห็นอยู่นี้กระทรวงเวรงานแห่งนี้ครับ
ครับอร่อยมากเลยนะครับ
ครับสิ่งที่เราเห็นในวันนี้ครับ
ครับครับครับที่ผมเห็นอยู่ตอนนี้นะครับก็คือเป็นเรือของสำนักงานทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์นะครับ
สภาวัฒนธรรมเขตป้อมลูกไทย
ครับ
มีความกตัญญูมาทำบุญถวายพระองค์ท่าน
ครับ
ความสุขของแม่ไม่มีความพระนคร
ครับ
อ่าก็คือผู้ว่าการเขตนั่นแหละ
อ๋อครับในวันนี้เรียกว่าตอนเช้าๆอากาศเป็นใจมากๆเลยนะครับ
ครับ ตอนนี้ท่านนายกรัฐมนตรี